Nem jött vissza rá?
Megállt, akkor minek álljak meg már?
นี่กองแหะกองฟางพี่น้องจ้ะ กองฟางสำหรับสิเพาะเห็ด แม่นหมดเด้นี่จ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ยายไพกลับมาฮอด เอเกอร์แล้วพี่น้องจ้า ยายไพมาฮอดโรงผลิตไวน์แล้วจ้า โรงผลิตไวน์แห่งนี้ เป็นเจ้าของเดียวกันกับ ฟาร์มเห็ดพี่น้องจ้า กำลังขยายกิจการไปอีกพี่น้อง ป่าที่ป่าไม้ที่ยายไพถ่ายให้เบิ่งอะ กำลังขยายกิจการไปอีกจ้า อีกหน่อยก็ทะลุกับ ฟาร์มเห็ดจ้า
Mert sokkal könnyebb lenne, hogy ennek neki támadni, itt már meg lehetett a szárny, és akkor el szintén innen indul.
นักธุรกิจมารวมกันพี่น้องจ้า มาปรึกษากันว่า สิวางแผนเฮ็ด ไปแบบใด
Befelé nyolcvan centi legyen, és laposan. Azt mondta.
ดินเขาเจ้าดีดีพี่น้อง
Mert hasonlót láttuk a
ดอกทิวลิปกำลังบานพี่น้องจ้า พี่น้องจ้าทุกอย่างจะมารวมความสวยงามอยู่หม่องนี้จ้า กำลังปรับปรุง กำลังระดมคนงาน มาปรับปรุงสถานที่ได้อพี่น้อง สวยงามอลังการ เบิ่งดอกไม้พี่น้องจ้า ดอกสิงโตเด้นี่ กำลังบานสะพรั่ง มื้อนี้แดดออกพี่น้องจ๋ายายไพจะพาเลาะเบิ่งคักๆ เดี๋ยวยายไพสิพาไปเบิ่ง ทางเอ่อ ที่เพิ่นเอ่อ สร้างสระว่ายน้ำอีกจักหน่อยนี่ อากาศร้อนจักหน่อยนี่น่าท่องเที่ยวก็จะมีการ เปิด สระว่ายน้ำ ให้ ชาวฮังการีมาเที่ยว ตรงนี้จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบครบวงจรเลยพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า มาทางนี้เป็นมุม เป็นสระว่ายน้ำ อีกจักหน่อยเพิ่นก็จะเปิด เปิดน้ำทำความสะอาดแล้วก็เปิดน้ำให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวจ้า กำลังระดมคนงาน ทำความสะอาดพี่น้องจ้า เข้าสู่หน้าท่องเที่ยวนี่ เพิ่นก็จะเปิดน้ำ ใส่สระว่ายน้ำให้เต็มจ้าพี่น้อง แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวมาพร้อม สวยงามพี่น้องจ้า มีสระว่ายน้ำพร้อมจ้า อันนี้ยายไพถ่ายในในมุมสูงเลยจ้ะ นี่ก็อีกบรรยากาศหนึ่งพี่น้องจ๋า โรงบ่มไวน์ไร่องุ่น หมดที่ยายไพถ่ายมานี่พี่น้องจ๋า ของเจ้าเดียวหมดเด้อจ้า สถานที่บริการ อ่า คนที่มาท่องเที่ยวนะพี่น้อง พวก ในที่สุดยายไพก็หาทางลงเจอแล้วพี่น้องจ๋า หันบ่ฮู้ว่าสิถึงชั้นล่างสุดบ่จ้า เพราะว่าหลายชั้นเกินไป ในที่สุดยายไพก็ลงมาชั้น ชั้นสระว่ายน้ำได้แล้วพี่น้องจ๋า ยายไพจะถ่ายให้เบิ่งคักๆจ้ามื้อนี้ มื้อนี้ยายไพบ่มีเวียก อีกจักหน่อยพวกเฮามา พวกเฮาก็จะได้มาชมมาเบิ่งสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้จ้าพี่น้องจ้า กำลังระดมคนงานเตรียมสถานที่เข้าสู่หน้าท่องเที่ยวพี่น้องจ้า เรือนรับรองพี่น้อง เรือนรับรองสำหรับนักท่องเที่ยวพี่น้องจ้า แม่นเบิดเลย มันหลายชั้นหลายยายไพนึกว่าสิหาลงมาทางลงมาบ่ได้ เตรียมแล้วพี่น้องนี่เริ่มเตรียมสถานที่เพื่อนักท่องเที่ยวแล้วพี่น้องจ้า กำลังฆ่าเชื้อในสระอาบน้ำสระว่ายน้ำ สวยงามพี่น้องจ้า มาเด้อมาเบิ่งนำกันถ้าผู้ใดบ่มาฮังการีผู้นั้นสิเสียใจบ่ได้เห็นสิ่งสวยงามพี่น้องจ้า พี่น้องจ้ามื้อนี้ยายไพก็มาเมาไวน์อีกเด้อจ้า เมาไวน์อีกพี่น้องจ้า ได้เด้อพี่น้องนี่